12 คำถามที่พบบ่อยเกี่ยวกับการฉีดไขมัน
คุยกับหมอบี ศัลยกรรมตกแต่ง
สวัสดีครับ ผมนายแพทย์จักรพงศ์ ศาสตรสาธิต สมาชิกสมาคมศัลยแพทย์ตกแต่งแห่งประเทศไทยนะครับ วันนี้ก็มาคุยกับเพื่อนๆในเรื่องของการฉีดไขมันบ้างนะฮะ คุณหมอจะมาสรุปให้ฟังอีกทีหนึ่งว่า คำถามที่คนไข้มักจะถามหมอหรือว่าสงสัยหรือที่เราสงสัยกันในเกี่ยวกับการฉีดไขมันเนี่ย ประเด็นหลักๆมันมีอะไรบ้างนะครับ เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยคำถามที่พูดถึงเกี่ยวกับเรื่องของการฉีดไขมันนะครับ การเข้าใจว่า บางคนเข้าใจแค่ว่าดูดออกมาแล้วก็เอาไปฉีดนะฮะ โดยเฉพาะที่หน้าเนี่ยมันไม่ได้นะฮะ มันไม่ได้เฉพาะคนไข้ที่เข้าใจแบบนี้ใน แพทย์บางท่านที่ไม่ใช่แพทย์เฉพาะทางที่ไม่ได้จบวุฒิบัตรหรือว่าไปเรียนเกี่ยวกับ ศัลยกรรมตกแต่งหรือว่า เฉพาะทางจริงๆเนี่ยก็ยังไม่เข้าใจ ในประเด็นเหล่านี้มันมีรายละเอียดอยู่นะครับว่าการจะทำให้ดีทำให้ได้ผลนะมันแล้วผลมันเกิดจากอะไร อันนี้เราต้องเข้าใจก่อนนะครับ สนใจกันแค่ขายออนไลน์ว่าฉีดไขมันแค่นั้นไม่ได้นะฮะ ข้อ 1 ไขมันต้องเป็นของตัวเองหรือเปล่า ใช่ครับ ต้องเป็นของตนเองเท่านั้นนะฮะเพราะว่ามันเป็นลักษณะของคำว่าเป็นกราฟ การเป็นกราฟนี่คือหมายถึงว่าเราเอาย้ายเนื้อเยื่อของตัวเอง จากที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่งนะฮะโดยที่ไม่มีเส้นเลือดไปด้วย เพราะฉะนั้นตัวมันเนี่ยถ้าเอามาไว้ข้างนอก อย่างดูดไขมันมาไว้ข้างนอกโอเคสักพักมันก็เซลล์ก็จะตาย ทีนี้เราเอาไป ฉีดไว้ในที่อื่นอย่างเช่นที่หน้าเนี่ยก็จะต้องเป็นอยู่ในบริเวณที่มันเป็น มี soft tissue อุ้มรอบ แล้วก็มีเส้นเลือดเกิดขึ้นมาเลี้ยงใหม่นั่นเองนะฮะ ลักษณะ graft ที่เราใช้เนี่ยนอกจากไขมันนะจะยกตัวอย่างให้ฟังอย่างเช่นการปลูกถ่ายผิวหนังนะครับในแผลคนไข้ที่จะต้องมีแผลกว้างและจะต้องเอาหนังไปปิดเพิ่มเติมอย่างนี้เป็นต้น หรือการใช้ fascia หรือเนื้อเยื่อหุ้มกล้ามเนื้อบางอย่าง อย่างเช่นในจมูกเราที่ทำ open เนี่ยแหละครับบางทีก็เอา fascia ไปวาง ตัวกระดูกอ่อนที่ย้ายจากซี่โครงไปไว้ในจมูก อันนั้นก็เป็นลักษณะการเป็น graft เหมือนกันเพราะฉะนั้นจะต้องมีเส้นเลือดใหม่มาเลี้ยงนะฮะมันถึงจะอยู่ได้นะครับอันนี้คือลักษณะ graft เพราะฉะนั้นแล้วก็เมื่อมันเป็น graft เนี่ยมันอาจจะไม่ take 100%หมายถึงว่า volume ที่เราฉีดเข้าไปอ่ะมันอาจจะไม่ได้ อยู่ 100%แต่ว่าถ้าอยู่แล้วอยู่เลยนะฮะเพราะว่ามันเป็นมีเส้นเลือดใหม่มาเลี้ยงแล้วเท่านั้นเองนะครับ ซึ่งถ้าเป็นลักษณะไขมันเราอาจจะ follow up หรือว่าดูลักษณะว่ามันอยู่ไม่อยู่เนี่ยก็อยู่ในลักษณะประมาณ 1-3 เดือนนะฮะซึ่งถ้าหลัง 3 เดือน stable อยู่แค่ไหนก็ค่อนข้างจะคงที่แต่ว่าบาง area ก็อาจจะดูไปถึง 6 เดือนนะครับ 2 ไขมันเอามาจากที่ไหนบ้างฮะส่วนใหญ่ก็จะดูดจากส่วนที่มันมีไขมันเยอะในร่างกาย และการดูดเนี่ยไม่ใช่ว่าทุกคนมักจะพูดว่าเอาไปเยอะๆเลยอย่างนี้ไม่ได้นะครับ มันจะต้องเราต้องดูดในชั้นลึกในที่มันมีความหนาพอควรไม่ใช่ว่าแบบมีเท่าไหร่ก็ดูดเอาไปใช้อย่างนี้ไม่ได้นะฮะก็จะเกิดความตะปุ่มตะป่ำความไม่เรียบความบุ๋มอะไรอีกมันต้องดูด้วยไม่ใช่ว่ามีไขมันแค่ไหนมันต้องมีเกินอ่ะมีเกินที่เราจะใช้ประมาณหนึ่งเลยแหละแล้วก็ว่าเราจะต้องดูดไปชั้นลึกเพื่อให้ชั้นนอกหรือว่าชั้นบนๆเนี่ยมันยังเป็นผิวเรียบอยู่นั่นเองนะฮะส่วนใหญ่ก็จะเป็น ท้องส่วนล่างหรือไม่ก็ต้นขานั่นเองนะครับที่เราจะใช้กันบ่อยๆนะฮะแล้วก็คุณภาพค่อนข้างจะดีนะครับ อันนั้นคนไข้ที่ผอมแล้วบางทีแบบค่อนข้างจะ athletic หรือว่าออกกำลังกายเยอะก็อาจจะ ขาดไปในส่วนนี้หน้าตัวเองก็อาจจะผอมลงแล้วต้องการไขมันนะครับในขณะที่ร่างกายก็อาจจะไม่มีไขมันให้ใช้อันนั้นก็ต้องมาพิจารณาก่อนด้วย 3 เอาไปแล้วฉีดได้เลย ยังจ้านะครับต้องรอต้องมีการปั่นแยกเซลล์หรือว่ากรองออกมาให้เหลือแต่พอดูดมาก็จะมีเซลล์ที่มันเป็นลักษณะของเลือดเป็นน้ำเลือดเป็น น้ำเลี้ยงอะไรอย่างนี้จากของไขมันใช่ไหมครับเราก็ต้องมากรองหรือปั่นแยกให้เหลือแต่ตัวไขมันจริงๆแล้วก็ ถึงจะเอาไปใช้ได้นะฮะ แล้วก็ลักษณะของการปั่นการอะไรเนี้ยเราก็ต้องรู้ความแรงระยะเวลาที่จะทำด้วยไม่งั้นเซลล์ก็แตกหมดนะฮะเพราะฉะนั้นมันต้องมีรายละเอียดมีความรู้ในการ เขาเรียกว่า พอได้ไขมันมาแล้วเราจะเอาไป preparation ยังไงนะครับเพื่อจะให้ได้ สิ่งที่เราจะเอามาฉีด ข้อ 4 ได้ไขมันละฉีดเลย บางคนเข้าใจแบบนั้นนะฮะ ก็ยังอีกเหมือนกันนะครับไขมันที่จะมาฉีดเลยเนี่ยโดยเฉพาะที่จะต้อง บริเวณใบหน้านะครับจะต้องเป็นลักษณะของ microfat การทำ microfat คือหลังจากที่เราได้ไขมันจากที่กรองจากที่ปั่นแล้วเนี่ยนะฮะตัวไขมันเองที่เราได้มาเพียวๆแล้วเนี่ยเราก็จะต้องไปตัดเซลล์อีกด้วยเครื่องมือพิเศษนะครับเพื่อให้มัน ตัดทอนลักษณะของไปลงไปจนถึงเป็นลักษณะของไมโครจริงๆรวมตั้งแต่การดูดแล้วล่ะ การดูดในหัวดูดก็จะใช้เล็กกว่าปกติซึ่งปกติการดูดไขมันทั่วไปอาจจะใช้หัวประมาณ 3-4 มิลลิเมตรนะครับแต่ว่าถ้าจะทำมาเพื่อมาเป็น graft หรือมาฉีดเพื่อทำให้เป็น microfat เนี่ยอาจจะต้องใช้หัวที่มันเล็กลงกว่า 3 มิลลิเมตรในหัวดูดนะครับแต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นประมาณ 2.4 มิลลิเมตร ซึ่ง หลังจากนั้นแล้วเนี่ย แรงดูดด้วยแรงดูดก็มีความสำคัญนะฮะเราก็จะไม่มักจะไม่ใช้ machine หรือว่าอะไรที่มันมีแรงดูดแรงๆเพื่อให้ได้ปริมาณมากๆโดยทีเดียวอาจจะต้องดูดด้วยมือดูดด้วย syringe นะครับ ทีละอันทีละอันมันก็จะต้องมีความละเอียดนะต้องใช้เครื่องมือเล็กๆหน่อยนะครับแล้วหลังจากนั้นก็จะต้องมาตัดเซลล์ลงให้มันเป็นลักษณะ microfat นะฮะก็ซึ่งหมายถึงว่าถ้าเป็นพูดถึงเป็นเส้นผ่าศูนย์กลางในการ particle นี่ก็จะต้องน้อยกว่าประมาณ 1-1.2 มิลลิเมตรลงไปนะฮะถึงจะเอามาฉีดที่หน้าได้โดยที่มันเป็นแบบ เรียบอะไม่เป็นตะปุ่มตะป่ำไม่เป็นก้อนแล้วนะครับอันนั้นคือต้อง preparation ให้เป็น micro fat ก่อนนะแล้วถึงจะเอามาใช้ได้ไม่ใช่เอา ได้กรอง fat มาอย่างเดียวไขมันอย่างเดียวแล้วมาฉีดได้เลยอย่างนี้ไม่ได้นะครับ ข้อ 5 ฉีดยังไง ครับมันก็ต้องรู้ที่เราจะฉีดก่อนเพราะฉะนั้นต้องมีการดีไซน์ก่อนตั้งแต่ก่อนผ่าตัดว่าเราจะฉีดบริเวณไหนบ้างบริเวณไหนที่ ควรฉีด บริเวณไหนที่ฉีดได้บริเวณไหนที่ฉีดไม่ได้รวมทั้ง เวลาฉีดแล้วฉีดระดับไหนฉีดระดับจุดตรงนี้ระดับความลึกเท่าไหร่ก็ต้องมีความรู้นะครับต้องรู้เพราะฉะนั้นแพทย์ ที่ไม่ใช่เฉพาะทางเนี่ยไม่มีความชำนาญอาจจะต้อง มีความรู้เรื่อง anatomy เรื่องกายภาพของหน้าชั้นกล้ามเนื้อชั้นไขมันชั้นเส้นเลือดชั้นเส้นประสาทมันอยู่ตรงไหนอะไรมัน บริเวณหน้าผากเราฉีดตรงไหนได้บ้างนะครับเส้นเลือดเส้นประสาทที่เราต้องระวังอยู่ตรงไหนรอบตาโดยเฉพาะรอบตาก็อันตรายนะครับถ้าไม่รู้ ระดับที่ฉีดมืออะไรพวกนี้นะครับต้องมีความรู้ด้วยนะฮะแล้วก็ การฉีดเนี่ยมันก็จะต้องมีเลเวลหรือว่าการ ที่จะต้องทอเป็นชั้นๆใช่ไหมครับเราก็ต้องรู้ความลึกด้วยว่าถ้ามาฉีดผิวๆเลยก็อาจจะเป็นก้อนนะฮะ นะครับแล้วก็เวลาฉีดเราต้องใช้มือใช่ไหมเพราะฉะนั้นถ้าผู้ไม่ชำนาญมือต้องนิ่งไหมฮะเวลาฉีดก็ต้องนิ่งนะครับถ้าเราไม่ชำนาญเนี่ยมือไม่นิ่งเนี่ยมันก็จะไม่ได้ direction หรือเวลาการดันหรือฉีดเข้าไปมันอาจจะเป็นก้อนได้นะครับบางคนก็อาจจะ ใช้ ตัวปืน ที่เป็นมีความละเอียดถ้ามือคิดว่ามือไม่ชำนาญพอนะฮะอาจจะมาช่วยนะครับแต่ยังไงก็จะต้องมีความชำนาญในการฉีดมือต้องนิ่งนะฮะ แล้วก็ particle ในเข็มที่ฉีดก็ต้องเป็นเข็ม blunt นะครับแล้วก็ ในเมื่อเราตัดทอยให้ microfat น้อยกว่า1มิลลิเมตรเนี่ย สิ่งที่เราจะมาฉีดใบหน้าเนี่ยก็เข็มก็จะเป็น1มิลลิเมตรลงไปอาจจะเป็น 0.9 หรือ 0.7 มิลลิเมตรนะครับแล้วก็ area เนี่ยหรือ syringe ที่ฉีดเนี่ยก็มักจะเป็นไม่ syringe 1ก็ไม่เกิน3 cc ที่จะเอามาฉีดไม่งั้นก็แรงดันก็จะ มากไปมันทำให้เซลล์มันกระจายหรือมัน burst ออกได้นะครับ 6 ฉีดแบบไหนอ่ะ ก็ฉีดเลยไง แบบฟิลเลอร์ไม่ได้ คิดอย่างนั้นไม่ได้นะครับ ที่ฉีดจะต้องเป็นฉีดเล็กๆแล้วก็ทอเป็นแบบเหมือนทอผ้าเป็นเส้นเล็กๆเล็กๆเพราะฉะนั้นใน1 cc เนี่ย เราจะฉีด ทอเล็กๆเล็กๆแล้วก็ขยับตลอดไม่ให้เข็มอยู่นิ่งๆจนมัน push เป็นก้อนเป็นกลมๆอย่างเงี้ยไม่ได้นะครับจะต้องทอเป็นเส้นเพราะฉะนั้น1 cc อย่างน้อยจะต้องมี stroke อย่างน้อยเกินประมาณ 50-60 stroke หรือ100 stroke ขึ้นไปเพราะฉะนั้นใน push 1 push เนี่ยเราจะ push ไขมันไปแค่1/60 1/50 1/100 cc อะไรแค่นั้น นะครับไม่ใช่ว่าแบบ ฉีดไปเลยทั้งเป็นก้อนทั้ง cc หรือว่าฉีดเป็น area ไปเลยคล้ายๆฟิลเลอร์อย่างนั้นก็ไม่ได้อีกนะครับเพราะฉะนั้น ต้องมีความชำนาญเราก็ต้องมีความรู้ด้วยแล้วก็มือต้องนิ่งด้วยนะฮะ 7 แล้วผสมอะไรฉีดได้ไหมไขมัน ไม่ผสมก็ได้ครับ หรือจะผสมก็ได้ ในที่นี้มักจะหมายถึงทฤษฎีของลักษณะที่เป็นลักษณะของเซลล์ต้นกำเนิดมาผสมในไขมันซึ่งก็มี 2 แบบ อาจจะเป็นจากไขมันที่เราดูดออกมานี่แหละ เมื่อกี้เราทำเป็นระดับไมโครใช่ไหมครับ แต่ว่าถ้าเราตัดทอนเซลล์ลงไปอีกให้มันละเอียดลงไปอีกเป็นระดับนาโนเนี่ย พวกนี้เซลล์จะแตกหมด แล้วเซลล์ที่เป็นเซลล์พวกเซลล์ต้นกำเนิดอะไรในไขมันเนี่ย มันจะออกมาทำงาน ซึ่งเราก็เอา particle เหล่านี้หรือส่วนเหล่านี้มาผสมในไขมันที่เราฉีดก็ได้ มันก็จะทำให้มันเป็นเรื่องของเซลล์ต้นกำเนิดในไขมันที่เราฉีดเนี่ยมีปริมาณมากขึ้น นะครับ แล้วก็เป็น stem cell rich microfat นั่นแหละ แล้วก็มาฉีดกันหน้า ซึ่งคำว่าพวกเซลล์ต้นกำเนิดมันอาจจะมีผลกับ ผลดีในเรื่องของผิวพรรณทำให้กระจ่างใสขึ้น พวกรอยดำรอยอะไรพวกนี้ก็จะจางลง คุณภาพของผิวดีขึ้น อีกส่วนหนึ่งที่เขาใช้กันก็เช่น PRP VIP ก็เป็น Platelet Rich Plasma ซึ่งเป็นลักษณะของเซลล์ต้นกำเนิดเหมือนกัน แต่เป็นเซลล์ต้นกำเนิดที่มาจากน้ำเลือดเรานะครับ ซึ่งเราจะต้องมีน้ำยาต้องไปปั่น ต้องไปแยกเซลล์เช่นกันเพื่อให้ได้ ส่วนนี้มาผสมที่จะฉีดในไขมันนะฮะ ซึ่ง เหล่านี้เนี่ยความหนาแน่นในเซลล์แต่ละคนก็ไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้น อายุของคนไข้ก็มีผลนิดหน่อย อย่างเช่นว่าถ้าอายุเยอะมากไอเซลล์ต้นกำเนิดเนี่ยอาจจะน้อยลงนะครับ แต่ยังไงก็มันก็จะได้ผลดีขึ้นในลักษณะของลักษณะผิวพรรณนั่นเองเป็นลักษณะของ rejuvenation นะฮะ บางคนเนี่ยเอาหลังจากที่ได้ nano fat แล้วเนี่ยบางสถานที่ใช้ nano fat ไปผสมกับ ตัวนำที่เป็นลักษณะครีมเนี่ยเป็นครีมเฉพาะตัวให้กลับไปทาที่บ้านทาที่หน้าหลังจากฉีดแล้วเนี่ยฮะเป็นของตัวเองโดยเฉพาะนะฮะ สัก 2-3 วันหรือภายใน 7 วันไม่เกินนะครับก็เป็นครีมของตัวเองก็เป็นลักษณะ rejuvenation แต่ว่ามันก็อาจจะมีกลิ่นอะไรนิดหน่อยนะฮะ แต่ว่าจะต้องมีตัวนำด้วยที่จะผสม nano fat นี่แล้วไป ทาบนผิวให้ได้ผลดีขึ้นนะครับ อ่ะข้อ 8 ฉีดกี่ซีซีล่ะ อันนี้ก็แล้วแต่จุด หมอเองก็ต้องมีความรู้นะครับว่าแต่ละซีซีตรงไหนเนี่ยมันปริมาณมันได้แค่ไหน ส่วนอย่างเช่นส่วนหน้าผากเนี่ยหน้าผากเป็นบริเวณกว้างใช่ไหมครับแล้วก็ต้องฉีดหลายชั้นด้วย ฉีดตั้งแต่ใต้แถวเยื่อหุ้มกระดูกตัวชั้นกล้ามเนื้อชั้นใต้ผิวหนังตรงไหนบริเวณตรงไหนควรจะฉีดลึกบริเวณไหนควรจะฉีดตื้นบริเวณไหนฉีดลึกไม่ได้ก็ต้องรู้ว่ามันเป็นจุดที่มีเส้นเลือดเส้นประสาทแล้วเนี่ยก็ต้องรู้ถ้าไม่มีความรู้ฉีดไปเลยอยากจะฉีดตรงไหนก็ฉีดอย่างนี้ไม่ได้นะครับ ซึ่งถ้าพูดถึงปริมาณเนี่ยหน้าผากอาจจะใช้ประมาณ 30-50 ซีซีนะฮะแล้วแต่ ความกว้างของหรือว่าบริเวณแล้วแต่คนด้วยนะครับส่วนบริเวณกรอบตาก็อยู่ประมาณ จุดละ 1-3 ซีซีอย่างเช่นกรอบตาบนหรือกรอบตาล่างนะฮะ ส่วนร่องแก้มก็จะอยู่ประมาณเนี่ย3-5 ซีซีแล้วแต่ ครับอย่างบางคนอยากฉีดริมฝีปากเท่าไหร่ดีอันนี้ก็แล้วแต่รูปร่างที่เราอยากจะแต่งส่วนใหญ่ก็อยู่ประมาณไม่ริมฝีปากบนกับริมฝีปากล่างเนี่ยอย่างละอยู่ระหว่าง 1-3 ซีซีบางจุดฉีดหนาหน่อยอย่างเช่นตรงกลางหรือว่าตรงข้างๆตรงปลายๆจะต้องฉีดบางหน่อย อันนี้ต้องรู้แล้วก็จุดฉีดอยู่ตรงไหนนะครับของปากไม่ใช่แบบอยากจะฉีดด้านหน้าก็ฉีดฉีดด้านในก็ฉีดอย่างนี้ไม่ได้ นะครับ ข้อ 9 หลังทำฉีดเสร็จต้องประคบไหม อันนี้เป็นคำถามนะฮะ การฉีดไขมันมันไม่มีแผลเพราะมันเป็นเข็มเจาะเฉยๆนะครับซึ่งมันก็อาจจะมีเขียวบ้างแต่ด้วยความที่ เราอยากเป็นกราฟใช่ไหมแล้วเราอยากให้มีเส้นเลือดมาเลี้ยงเพราะฉะนั้นเราไม่พยายามไม่ทำให้เส้นเลือดมันหดตัว ก็หลักๆเราจะไม่ให้ประคบเย็นบริเวณที่เราฉีดไขมัน ซึ่งมันก็อาจจะมีเรื่องของความเขียวความช้ำที่มันอาจจะต้องปล่อยไว้สักนิดหนึ่งนะครับอาจจะต้องยอมหน่อย แต่บางคนก็ไม่เขียวไม่ช้ำส่วนใหญ่ไม่ได้เขียวช้ำมากนะครับยกเว้นบางคนที่เป็นผิวเส้นเลือดฝอยแตกง่ายอย่างเงี้ยนะมันก็เป็นเรื่องของเข็มที่เข้าไปแล้วเข็มเป็นเข็มรันมันก็โอกาสที่จะแตกก็ น้อยกว่าแต่มันก็มีได้นะครับนั้นถ้าจะประคบเนี่ยก็อาจจะประคบอุ่น อาจจะรอสัก 2-3 วันก่อนไปประคบตั้งแต่ช่วงแรกมันก็ไอ้ความเขียวช้ำมันก็อาจจะเยอะมันจะอาจจะขยายตัวได้นะฮะทีนี้ อุ่นแค่ไหนขอให้ใช้อาจจะเป็นพวกน้ำอุ่นจัดๆในห้องน้ำก็ไม่ถึงขนาดน้ำต้มนะครับไม่งั้นเดี๋ยวมันจะบางทีบางจุดเรายังชาอยู่ใช่ไหมครับอาจจะเบิร์นตัวเองได้หรืออาจจะทำให้เกิดพองด้วยได้นะครับ ข้อ 10 แผลเจาะที่ดูดมา คือยังไง ต้องตัดไหมไหมใช่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแผลเล็กๆนะคะสัก2-3 มิลหรือไม่เกิน5 มิลอย่างเงี้ยก็จะมาตัดไหมจากแผลเจาะตรงนั้นประมาณสัก1สัปดาห์นะครับ แล้วก็ส่วนแผลพวกรูซึมเล็กๆที่หน้าที่เป็นแผลเจาะที่ฉีดเนี่ยส่วนใหญ่เราอาจจะติด adhesive tape อะไรแค่นั้นก็พอก็ไม่ต้องส่วนใหญ่ไม่ต้องเย็บนะครับแต่ว่าในบางคนถ้ามันเลือดมันออกคุณหมอก็อาจจะเย็บเล็กๆไว้ก็มา 3-4 วัน 5 วันอะไรก็มาตัดไหมได้แล้วนะครับ นี่ก็จะเป็นไหมเล็กๆถ้าเย็บเข็มรูเข็มที่ฉีดนะครับแต่ส่วนใหญ่ก็มักจะไม่ต้องถึงขนาดเย็บกันนะครับ 11 ล้างหน้าได้ไหม คำตอบได้ครับเพราะว่ามันไม่มีแผลผ่าตัดอะไรนะฮะล้างหน้าตามปกตินะเพียงแต่ว่าอย่านวด แรงๆอาจจะนวดเบาๆได้ตามถ้าฉีดขอบตาก็ต้องรู้ทิศการนวดนิดนึงว่านวดตามขอบกระดูกหรือว่าตรงหน้าผากเราคงไม่กดนวดหนักอาจจะคลึงๆก็อาจจะควรจะใช้มอยเจอร์ให้มันมากกว่าปกตินิดนึง นะครับเพื่อความนุ่มนวลความผิวที่มัน ใสขึ้นนะฮะ ก็จะเห็นได้ว่ารายละเอียดมันเยอะอยู่นะ คุณรู้แล้วหมอคุณที่คุณจะไปหาเนี่ยเขารู้หรือเปล่านะครับ อย่างที่บอกก็ต้องดูด้วยว่าเป็นไม่ว่าจะทำผ่าตัดทำอะไรหัตถการเกี่ยวกับศัลยกรรมตกแต่งเนี่ยก็ขอให้เป็น specialist ยังไงก็ดีกว่านะครับ ผลแทรกซ้อนก็จะน้อยกว่าฝากไว้ด้วยนะฮะเช็คดีๆนะครับ เสี่ยงตั้งแต่ดูดไขมันแล้วนะครับ สุดท้ายสะอาดไหมข้อ 12 สำคัญต้องทุกอย่างต้องเป็นระดับ sterilization หรือระดับปลอดเชื้อนะฮะทุกอย่างต้องเป็น closed system ทั้งหมด ต้องอยู่ใน field ห้องผ่าตัด ผิวหนังต้องสะอาดต้องทำความสะอาดด้วย antiseptic เครื่องมือทุกอย่างต้อง sterilize ตั้งแต่ดูดจนกระทั่งไปเตรียมเซลล์จนกระทั่งกลับมาฉีด เพราะฉะนั้นถ้าเป็นลักษณะการฉีดแบบเปิดมาเหมือนมีเป็น OPD case นั่งอยู่ในห้อง OPD แล้วก็ใส่ถุงมือแค่ถุงมือตรวจ จะมาทำหัตถการอะไรกับคุณเลยเนี่ยอย่างเงี้ย ก็อาจจะต้องเดินออกมาแล้วนะครับ จากสถานที่นั้นคงเป็นไปไม่ได้นะฮะต้องดูเหล่านี้ทุกอย่างต้องเป็นระดับ sterilization แล้วต้องทำในห้องผ่าตัดที่เรียบร้อยได้มาตรฐาน อันนี้ขอย้ำนะครับ ไม่งั้นจะเกิดการติดเชื้อได้นั่นเองนะฮะ ก็อันนี้หมอก็ฝากไว้นะครับให้พิจารณาว่าโอเค การฉีดไขมันมันมีประโยชน์แล้วก็มีที่ใช้อยู่เยอะนะครับ ฉีดได้ดีฉีดได้ถูกยังไงก็จะได้เลือกได้ แล้วก็แก้ปัญหาได้ตรงจุดของเรานั่นเองนะครับ ก็ฝากไว้ อย่างนี้เป็นต้นนะฮะก็ถ้าใครมีอะไรสงสัยก็ถามเพิ่มมาได้ในคอมเมนต์นะครับ แล้วก็โอกาสหน้ามีอะไรก็คุณหมอจะ นำมาเสนออีกนะครับ แล้วก็เจอกันนะครับเพื่อนๆแล้วก็อย่าลืมติดตาม เว็บไซต์ของ Beauty Med Hub ด้วยนะครับ ก็จะมีความรู้จากคุณหมออื่นๆ ก็เราจะได้มีความรู้เพิ่มขึ้นนะครับ เกี่ยวกับศัลยกรรมตกแต่ง แล้วก็ในบริเวณหน้าก็อาจจะมีอะไรที่กว้างขวางมากกว่านี้นะฮะในบริเวณอื่นด้วย โอเคครับ สวัสดีครับสำหรับวันนี้
คุยกับหมอบี ศัลยกรรมตกแต่ง